เริ่มแล้วครับ รับสิทธิ์ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ฟรีไม่เกิน สาม ชิ้นต่อวันสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ติดบ้านติดเตียง ตามสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.แจ้งข่าวนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาได้มีการเริ่มแจกผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับประชาชนที่มีสิทธิ์ทั่วประเทศแล้ว ได้แก่ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงติดบ้านติดเตียง ผู้ที่มีภาวะกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ ครอบคลุมไปถึงผู้ป่วยรายใหม่รายเก่าทุกกลุ่มอายุด้วยนะครับ โดยสิทธินี้ครอบคลุมเฉพาะผู้อยู่ในสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสิทธิบัตรทองเท่านั้นนะครับ ส่วนสิทธิประกันสังคมและสวัสดิการข้าราชการรอการประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครท่านสามารถแจ้งความประสงค์ขอรับสิทธิผ้าอ้อมผู้ใหญ่ได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขคลินิกชุมชนอบอุ่นสำนักงานเขตโรงพยาบาลในระบบสปสช.หรือหน่วยบริการสำนักงานเขตหรืออาสาสมัครสาธารณสุขอสสสำรวจกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่นะครับต่างจังหวัดแจ้งความประสงค์ขอรับสิทธิผ้าอ้อมผู้ใหญ่ได้ที่รพสตอบตเทศบาลหรือรพสตอาสาสมัครสาธารณสุขอสมค้นหาผู้ป่วยในพื้นที่ครับ